เอาไม่เป็นไรไปตัดออกก็ได้อ่ะ
อ่ะนี่
เป็นเสีย
ดูสีหน้าโอ้
เป็นเป็นเสียแล้ว
อุ้ยดึงไม่ออก
อืม อร่อยครับทุกคน อืม ว้าย ยิ่งอร่อยที่สุด โคตรของความอร่อย อร่อยมาก อ่ะอีกสักคำ อืม ความอร่อยของการกิน สดๆมันอร่อยอย่างนี้นี่เอง อร่อย
เอาอีกคำหนึ่งเยอะ
อืม
เม็ดมันออกยัง
อืม โอเค